ที่เราอุปสมบทหมู่ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นเดือนเกิดของพระพันปีหลวงนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้เราได้ในโอกาสสำคัญคือการได้ที่จะเฉลิมพระเกียรติท่านด้วยนะครับ ในโอกาสที่พระองค์ท่าน ครบรอบพระชนมายุ 93 พรรษา นี่คือความเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ ความเป็นมงคลยิ่งใหญ่ที่สองก็คือว่าครั้งนี้เป็นพิธีขลิบผมที่จัดที่วัดบวร เป็นครั้งแรกของมหาลัยหอการค้าไทย ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้เนี่ยนะครับ เป็นที่ที่พระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ท่านได้บวชเรียนที่นี่ และเราเองได้มาขลิบผมที่นี่ธรรมเนียมปฏิบัติไม่เคยขลิบผมที่วัดบวรมาก่อนของมหาลัยหอการค้าไทย เป็นสิริมงคลที่สองนะครับ สิริมงคลที่สามเนี่ยครั้งนี้ท่านเจ้าอาวาสนั้นมีพระเมตตาสูง ท่านเองเป็นองค์อุปัชฌาย์ ด้วยตนเอง และดำเนินการให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี นับเป็นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งจริงๆ ที่มหาลัยหอการค้าไทยได้รับพระเมตตาจากวัดบวร และเรื่องที่สี่ที่เป็นมงคลอย่างยิ่งด้วยคือ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่พอเรา นะครับอุปสมบทในเดือนสิงหาคม ทำให้ พระ นะครับพระสงฆ์ในการอุปสมบทในครั้งนี้เนี่ย จะได้ศึกษาธรรมะที่วัดบวร นิเวศนะครับ ตลอด2 สัปดาห์เป็นครั้งแรกอีกเช่นกันไม่เคยมีนะ แล้วก็ขอติ่งสุดท้ายคือเรื่องที่5คือสำหรับตัวผมเองนี่คือ การที่เป็นการจัดครั้งแรกใน รอบอธิการบดี ในวาระของผม แล้วก็เป็นปีที่ผมครบอายุ 60 นะ ก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่ทุกท่านได้กรุณาสร้างขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญคุณครับพี่อ่าน เชิญนะ